หลายๆคนน่าจะชอบทานอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายเลยครับไม่ว่าจะเป็นซูชิซาชิมิชาบูหรือว่าปิ้งย่างใช่ไหมครับสาเหตุหนึ่งเลยนะครับอาจจะเพราะประเทศไทยเนี่ยมีคนญี่ปุ่นเนี่ยมาทำงานเยอะมีโรงงานญี่ปุ่นเยอะมีบริษัทญี่ปุ่นเยอะร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยเยอะตามไปนั่นเองนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะให้เราเนี่ยเลือกทานได้ตามที่เราเนี่ยต้องการเลยนะครับและหลายคนเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ดีใช่ไหมครับแต่ก็จะมีบางคนนะครับที่มีประสบการณ์ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับเหมือนกับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับเธอเนี่ยเล่าผ่านทาง Facebook ของเธอนะครับว่าเธอเนี่ยไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นร้านซูชิสายพานร้านหนึ่งร้านดังในกรุงเทพนะครับซึ่งเธอเนี่ยแจ้งว่าเธอเนี่ยไปทานร้านเนี้ยมาประมาณ 5-6 รอบแล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรเธอเนี่ยเข้าใจดีว่าทานยังไงกติกาเป็นยังไงซูชิเป็นสายพานนะหยิบได้ทีละคำหรืออะไรยังไงหรือว่าจะมีแท็บเล็ตสั่งอาหารยังไงจ่ายเงินยังไงเธออธิบายว่าเธอเนี่ยค่อนข้างเข้าใจเลยนะครับในวันที่เกิดเรื่องนะครับเธอเนี่ยได้เดินทางไปที่ร้านซูชิสายพานร้านนี้เช่นเคยครับเธอเนี่ยเดินทางไป2คนนะครับไปกับแฟน2คนตอนเข้าไปเนี่ยเธอก็ทำการจ่ายเงินหรือว่าบอกพนักงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเธอมา2คนมาทานซูชิเป็นแบบบุฟเฟ่นะนู่นนี่นั่นนะครับเธอก็เข้าไปนั่งปกตินะครับไม่มีอะไรเธอก็สั่งอาหารเรียบร้อยนะครับสั่งทางแท็บเล็ตบ้างหยิบซูชิสายพานมาทานบ้างหรือว่าตัวอื่นตัว à la carte อื่นที่เธอเนี่ยอยากจะทานใช่ไหมครับหลังจากที่เธอทานเนี่ยมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับสิ่งที่เธอสังเกตเห็นเลยเนี่ยก็คือซูชิสายพานเนี่ยมันเริ่มมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กครับและจากที่เธอมองเนี่ยเหมือนมีหลายๆจานเนี่ยมันกำลังจะหล่นมาที่โต๊ะของเธอครับนึกภาพนะครับจะเป็นโต๊ะเคาน์เตอร์นะครับติดกับสายพานนะครับสายพานเนี่ยให้อยู่ทางขวามือแล้วกันนะครับแล้วซูชิเนี่ยก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับแต่พอมาถึงโต๊ะเธอเนี่ยได้ยินเสียงแก๊กๆแล้วเหมือนบางอันเนี่ยกำลังจะร่วงมานะครับเธอเลยตัดสินใจเอามือเนี่ยไปบังไว้ครับแล้วก็แบบผลักไปให้มันอยู่ในสายพานนะครับเธอก็เข้าใจว่าไม่มีอะไรมันอาจจะเกิดเหตุขัดข้องหรืออะไรนะครับและเธอนะครับได้เหลือบไปมองโต๊ะข้างหลังครับก็สังเกตเห็นว่าโต๊ะข้างหลังเนี่ยเขามีการแบบยิกยิกยักยักครับเหมือนกับหยิบมาหยิบไปครับในส่วนของฝาครอบนะครับอันนี้แจ้งให้เพื่อนๆก่อนนะครับสมัยนี้นะครับซูชิสายพานเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของตัวครอบแล้วนะครับเพราะว่าเขาป้องกันว่าคนเนี่ยเอามือไปแตะหรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ยไปแตะอย่างที่เป็นข่าวดังแบบเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับเขาเลยมีแบบที่ครอบนะครับเข้าใจว่าโต๊ะที่อยู่ก่อนเธอครับเหมือนกับว่าดึงฝาครอบไม่ออกอะไรประมาณนี้หรือว่าดึงออกมาแล้วแบบเอาจานออกมาอย่างเดียวแล้วใส่ครอบไปมันก็เลยแบบค้างค้างค้างดันดันดันนะครับทำให้ตัวที่อยู่ข้างหน้าหรือว่าซูชิจานที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเบียดแล้วก็ตกมาในโต๊ะเธอนะครับเธอเลยแบบดันไปนะเธอก็แบบไม่ได้ติดใจอะไรนะครับก็ประมาณว่าก็ ช่วยเขาไปเพราะแบบไม่อยากให้มันตกลงมาถ้าตกมาโต๊ะเธอแล้วทำยังไงอ่ะเสียงดังอีกแบบกระจายอีกอะไรอีกใช่ไหมครับเธอเลยตัดสินใจแบบเอ๊ะมันจะตกแล้วดันเข้าไปแล้วกันก็ไม่มีอะไรนะครับหลังจากนั้นน่ะเธอก็ทานปกตินะครับหลังจากนั้นน่ะประมาณ10นาทีนะครับมีพนักงานเนี่ยเดินมาที่โต๊ะเธอครับแล้วก็ตำหนิติเตียนเธอครับอาจจะ ใช้ถ้อยคำเนี่ยไม่ได้รุนแรงนะครับแต่ก็แจ้งประมาณว่าคุณลูกค้าคะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยหยิบซูชิออกมาจากที่เป็นสายพานแล้วเนี่ยไม่อนุญาตให้นำกลับไปนะคะรบกวนทานถาดนั้นหรือว่าชิ้นนั้นเนี่ยให้หมดด้วยค่ะไม่อนุญาตให้นำกลับไปนะครับเธอเนี่ยก็ตกใจในใจว่าเอ้ยเราไม่ได้หยิบมานะเราแค่แบบกันไม่ให้มันตกเธอก็เลยตอบไปว่าไม่ไม่ไม่เราไม่ได้หยิบมานะเราแค่เห็นมันจะตกเพราะว่าโต๊ะข้างหลังเนี่ยเขายึกยักยึกยักอะไรไม่รู้น่ะทำให้มันเบียดแล้วมันจะตกมาที่โต๊ะเราเราก็เลยป้องกันไว้ทางพนักงานนะครับก็สีหน้าเจือดแล้วก็แจ้งว่าโอ้ขอโทษทีค่ะขอโทษทีค่ะแล้วก็เดินจากไปนะครับหลังจากนั้นครับน้องผู้หญิงคนนี้ก็แบบนึกหงุดหงิดในใจครับว่าแบบเอ้ย ทำไมอ่ะเราไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องมาแบบมาว่าเราด้วยทำไมไม่ว่าโต๊ะข้างๆอ่ะโต๊ะข้างเนี่ยไม่เห็นมีพนักงานมาว่าเลยแต่ของเราเนี่ยมีคนมาว่านะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีคนแบบเข้าใจว่ามันเป็นแบบบุฟเฟ่น้ำ refill เนาะมีพนักงานเนี่ยมาเสิร์ฟน้ำนะครับเธอไม่พอใจเธอก็เลยแบบแจ้งพนักงานว่าเนี่ยขอคุยกับผู้จัดการได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ทันไรเลยนะครับผู้จัดการเนี่ยก็เดินมาหาเธอเลยครับแล้วก็ฟังเรื่องราวที่เธอเนี่ยแจ้งนะครับว่าเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณนี้นะเราเนี่ยตั้งใจที่แบบช่วยไม่ให้จานมาตกนะเราไม่ได้แบบโอ้หยิบมาแล้วไม่พอใจแล้วแบบเอาไปวางนะแล้วแบบทำไมพนักงานถึงมาว่าเราอย่างนี้ทำไมไม่ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะทำการ complain หรือว่าตำหนิติเตียนไปกับทางลูกค้าเราเนี่ยเข้าใจกติกาดีนะว่าจะว่างแบบถ้าเกิดว่าหยิบแล้วเนี่ยห้ามเอาไปคืนหรืออะไรยังไงเพราะมันก็ราคาไม่แพงเราแบบไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้นหรอกทางผู้จัดการนะครับก็ได้ทำการขอโทษกับน้องผู้หญิงคนนี้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับแต่ระหว่างที่ทำการขอโทษนะครับเหมือนโต๊ะข้างๆเนี่ยได้ยินนะครับโต๊ะข้างๆเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าก็หยิบขึ้นมาเองไม่ใช่หรอทำไมไม่กินล่ะนู่นนี่นั่นนะครับทำให้เธอเนี่ยรู้สึกปี๊ดเข้าไปใหญ่นะครับว่าเอ้ยมันเป็นความผิดของคุณนะโต๊ะข้างหลังโต๊ะข้างหน้าเราเนี่ยเพราะคุณแบบยึกยักยึกยักเนี่ยทำให้มันดันมาแล้วมันจะตกมาโต๊ะเราเนี่ยทำไมคุณแบบมากล่าวหาว่าเราทำอย่างนี้ล่ะไม่แบบดูตัวเองบ้างหรอเนี่ยถ้าเกิดเปิดกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณเนี่ยโดนเลยนะเพราะในร้านเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วมันเป็นร้านอาหารในห้างนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับในเรื่องวงจรปิดนะครับก็หลังจากที่ผู้จัดการขอโทษแล้วเธอก็แบบไม่อะไรนะก็แบบออกไปครับ โดยผู้จัดการเนี่ยเขาก็บอกประมาณว่าเนี่ยต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะมีการเช็คกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการอบรมมาทางลูกค้านะครับยังไงขอโทษที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความไม่สะดวกใจนะครับในการทานอาหารครั้งนี้ก็ขอโทษขอโพยกันไปนะครับทางน้องผู้หญิงคนนี้ก็ได้ออกไปนะครับแล้วก็แชร์บทความนี้ในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับโดยตัวเธอเนี่ยอธิบายประมาณว่าเข้าใจนะว่าเธอเนี่ยอาจจะแบบเยอะเกินไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็แบบเอ้ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับนึกสภาพคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับแต่กลับถูกตำหนิติเตียนนะครับเราเนี่ยไม่ได้ไปขอกินนะเราไปจ่ายเงินแล้วไม่ใช่ของแบบราคาถูกเลยนะของแบบอาหารญี่ปุ่นเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับอาหารญี่ปุ่นมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการคาดหวังของเราเนี่ยก็อย่างน้อยก็ต้องเป็น standard อ่ะถ้าเกิดว่าคุณมาติเตียนเราอ่ะจะต้องมีแบบหลักฐานที่ชัดเจนอ่ะอันนี้คือแบบเราแค่ช่วยให้มันไม่ตกอ่ะคุณกลับมาติเตียนเราอ่ะอันเนี้ยมันไม่ได้นะ หรือบางคนนะครับก็มีความคิดเห็นประมาณว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นผมนะน้องพนักงานที่มาตำหนิเราเนี่ยอาจจะโดนไล่ออกไปแล้วด้วยซ้ำไป เพราะว่าการคาดหวังของลูกค้าเนี่ยมันสูงไงถ้าเกิดว่าเราเนี่ยประสบการณ์แบบไม่ค่อยประทับใจอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เราเนี่ยจะไม่กลับมาทานร้านนี้อีก ซึ่งมันทำให้ร้านเนี่ยเสียหายมากเลยนะเสียลูกค้าไปไงเพราะฉะนั้นเขาเอาพนักงานเนี่ยออกดีกว่าเพราะพนักงานก็แบบหาได้ใหม่ง่ายนะแต่ลูกค้าเนี่ยหายากกว่าครับบางคนเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นประมาณนี้นะครับหรือบางคนเนี่ยก็แสดงประมาณว่าเอ้ยโอ้เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองเรื่องเข้าใจผิดแค่นี้เองต้องมาแบบ สร้างเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตด้วยหรอนู่นนี่นั่นนะครับแต่หลังจากแบบความเห็นประมาณนี้แชร์มาเนาะบางคนก็บอกว่าเอ้ยก็เราเสียตังค์อ่ะเราเสียตังค์แล้วเราก็ต้อง enjoy แล้วก็ต้องรู้สึกดีดิทำไมต้องไปเสียตังค์แล้วให้คนอื่นมาตำหนิเราล่ะราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะมันก็หลากหลายความคิดเห็นนะครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับก็ ความคาดหวังเป็นไปตามราคาครับถ้าเกิดว่าราคาไม่แพงเนี่ยก็อาจจะแบบเออไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าเราขายเราซื้ออาหารหรือว่าใช้บริการที่ราคาค่อนข้างสูงครับความคาดหวังมันมาพร้อมราคาอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าผมเป็นน้องเขานะครับผมก็น่าจะคาดหวังนะครับที่จะได้รับบริการที่ดีถ้าเกิดว่าอาหารมื้อนั้นเนี่ยราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดยังไงบ้างครับเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นกับน้องคนนี้นะครับสามารถแชร์ความเห็นเนี่ยเอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ